สวัสดีนะครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งนะครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปโอ้ โอ้ ดินน่วม ดึบดับดึบดับเลยครับ ว้าอย่าเพ้อดิ ผมต้อง โกยตัวนี้เคลียร์ไว้ครับไม่งั้น ตอนเราขุดเสร็จมันก็ ยังทำไม่ได้หรอกครับก็ ดินตรงนี้มันแฉะอยู่มันฉ่ำอยู่ครับ เราต้องเปิดให้มันแห้งครับ ครับอยู่กับชูลูกอีสานมันก็ซิ่งเอ้ย ดินอะไรยังซี่ พรุ่งนี้ผมต้อง ไปไหนนะ ไปหว่านข้าวก่อนนะครับวันหนึ่ง น่าจะได้ให้เท่าแก่ครับดักรอครับ ก็ มันจำเป็นเนาะ มันหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ ต้องรีบไปหว่านครับ ถ้าไม่หว่านนี่ฝนมาอีกนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับพี่น้อง ได้ฤกษ์งามยามดี ก็จะได้ไปหว่านข้าวครับ ไม่เยอะครับวันเดียวก็เสร็จครับ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำครับแต่มันจะเหนื่อยตรง หว่านข้าวนี่นะครับ โอ้โห ดูดินนะ ยุบเลย โอ้โห ดูครับนี่ตรงนี้โอ้โห ยังลึกอ่ะ <laughs> หวาดเสียวหวาดเสียว โอ้ ทางเหมือนลาดยางเลย ครับสวัสดีนะครับ นี่ก็กินข้าวกินปลากันนะครับ โอ้ ทางดินดินแบบนี้ไม่อยู่หรอกครับ ยิ่งไปก็ เบะ เสียอีกเหมือนเดิม นอกจาก ปูครับ ปูใหม่ เอาลูกรังมาปูใหม่ครับน่ะ น่าคนเดินยังน่วมเลย ทางเหมือนคอนกรีตเลยครับ เรียบกริบโอ้โหแน่นอนมาก บัมบัมบันบันบัน โอ้โห เนาะ สอดไว้ทำไม รถพิตาน โอ้อัจฉริยะจนปริ้นเลย โอ้
มาปรับค่านะไอ้ออกฟูซะ
โอ้ยอู้
เต้เต้เต้เอาไปงั้นแหละไอ้จัน
หืม
ให้มันไปอยู่นู่นเถอะ
ยังคอมโลเหรอจำเลี้ยง
บอ ไปเข้า
ให้มันล่ออยู่นั่นแหละ
เคยกินบ่
<laughs>
เอ้ยโย
ทำพี่ผงก่อน
ฮะ
พี่ผง
อมอมคนละช้อนก็กินเลย
โอ้เนี่ยกระเทียม
อาจารย์ชูไป วางสนุกไปแล้วครับ
ไหน
อาจารย์ชูไปวางสนุกไปแล้วพี่น้องนะรถดำนี่เตรียมตัวแบบปลอดปลอดปลอดได้เลย
คนละเที่ยวอะไร
โอ้ขอบไปเด้อ
ตาน
พรุ่งหน้าจะได้ได้พี่ตินมา ขุดแล้วพรุ่งนี้
ตาน
ฮะ
ผมต้องไปหว่านข้าว แม่หารถไว้แล้ว
แม่นเลย
อืม พรุ่งนี้
ไปกี่วัน
โอ้วันเดียว
สี่ ตะโวนเตะแล้ว
พี่ก็ไปตอนพี่ก็ไปตอนเย็นหน่อยแล้วข้างพี่กลับอ่ะ
โน
เออ
แบบนั้นมาหมด
เออก็วันก็คืนเลยเหรอ
โน
ปวดเลย บีบไปปี
มีโอกาสเราต้องรีบ
โอกาสไปไหน
รีบ รีบรีบไป
เราทำตามผมไปเปล่า
กินข้าวครับทุกทุกคน
เคยกินแล้วพี่
ตานกินข้าว
เชิญรับประทานอาหารเช้าครับ กับข้าวเสร็จแล้ว
พี่ตามตะโกนกลับมาคือว่าเออกินเลย
พี่ไม่กินหรอก
นายฮงอ่ะ
ไม่รู้
นอนยังไม่ตื่น โอ้กินข้าว
มันสีมันสี
หมอน้ำพริกเมื่อคืนหมดเลยนะ
ยัง
เออ นี่ กับข้าวอร่อยที่สุดในโลก
นั่นแหละ
นี่ไง
นี่อร่อย
นี่อร่อยที่สุดในโลกเลย
ว่าไปไปยุ้งนั่นเลี้ยงล้างออกเร็ว
เค็มอ่ะโคตรเค็ม
เออกินแล้วอะไรนะเค็มไอ้
นี่ครับ
เข้มเลย
ข้าว
อะไรนะเขาพี่พี่พูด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 ว่าอะไรนะเมื่อเช้า
ไหน
อะไรนะเด็กได้ก็แดกเด็กไม่ได้ก็ต้องแดก
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
กินได้คือเก่า
เออก็มันไม่มีอะไรกินแล้วนะ
อืม
เช้ามาไม่รู้จะทำอะไรเลยเนาะ
โอ้ ผู้จัดการเอ้ยน้ำมันน่ะมาเร็วๆหน่อยเด้อ มีน้ำมันวิ่ง
หมดแล้ว
ฮะ
แล้ว
หมดน้ำมันแล้ววะ
เออเมื่อวานคนละถัง
อืม